ลูกค้าของผมรายนี้ทำยอมที่ศาลมาเสร็จเรียบร้อยนะการทำยอมคืออะไรต้องบอกว่าการทำยอมก็คือคุณต้องไปตกลงเงื่อนไขการผ่อนชำระกับเจ้าหนี้เนี่ยผ่านกระบวนการประนีประนอมยอมความคือเขาฟ้องคุณ ฟ้องคุณเขาบอกว่าต้องให้ผ่อนเท่านั้นเท่านี้เราก็ต่อรองเขาสุดท้ายบอกอ่ะตกลงกันได้ งั้นทำสัญญาบันทึกกันไว้ที่ศาลก็คือสัญญาประนีประนอมยอมความ ลูกหนี้เซ็นเจ้าหนี้เซ็นศาลเซ็นเป็นคำพิพากษาปึ้งถ้าผิดนัดงวดใดงวดหนึ่งนะครับเจ้าหนี้สามารถบังคับคดีได้ทันทีนะแปลว่าพลาดปุ๊บบังคับคดียึดทรัพย์เลยโอเคลูกค้าของผมรายนี้ก็ทำยอมที่ศาลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผ่อนมาประมาณปีกว่าๆทีนี้พอมันกำลังจะขึ้น step ที่จะต้องคือเวลาให้ผ่อนก็ได้เป็น step step ขึ้นไปพอทีนี้มันจะถึง step ที่จ่ายแพงขึ้นลูกค้าบอกว่าไม่ไหวแน่นะอันนี้คือทำยอมกับศาลเรียบร้อยแล้วนะก็เลยมาหาพวกผมอีกทีนึงอ่ะเราก็ไปจัดการให้ปรากฏว่านะเราก็เสนอเข้าไป JK แม่งยอมเว้ยเป็นไปได้ไงวะนะปกติแม่งไม่ยอมครั้งนี้ JK ยอม JK บอกว่าอ่ะโอเคยอมมาเซ็นสัญญากันใหม่นะก็ให้ชำระเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปนะก็ปรากฏว่า จบนะแถมให้ข้อเสนอสุดท้ายมาด้วยนะว่านะมีส่วนลดให้ด้วยนะ JK เปลี่ยนไปแล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ย JK เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว